สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนรับเข้าสู่รายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยแล้งครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับพาคุณผู้ชมมาเบิ่งอีกหนึ่งโครงการคือโครงการธนาคารน้ำใต้ดินสิแก้ไขปัญหาภัยแล้งหรือน้ำท่วมแรงใดติดตามรับชมเลยครับ
ปัญหาน้ำท่วมในหน้าฝนและน้ำแล้งในหลายพื้นที่เป็นปัญหาซ้ำซากที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบเห็นเป็นประจำ ซึ่งหลายภาคส่วนก็ได้พยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าว หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจ ที่จะแก้ไขเรื่องน้ำก็คือโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งเรื่องนี้เฮาสิไปฟังแนวทางและวิธีการจากที่ปรึกษาอาวุโส โครงการ AGS ประเทศไทย ที่ท่านได้เข้ามาให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาการทำระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
ที่อยากจะพูดวันนี้ณที่นี่ก็คือว่า ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเมืองพลมีปัญหาเรื่องน้ำทั้งบริโภคอุปโภค เรื่องการเกษตรไม่ต้องพูดแทบไม่มี คือปัญหาก็คือว่าน้ำบนดินเนี่ยอย่างอ่างอะไรต่างๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดว่าหนึ่ง มันเอาน้ำเรามาเก็บไว้ไม่ให้มันรั่วลงอ่างไม่ให้มันรั่วลงไปใต้ดิน เป็นอ่างเก็บน้ำ แต่ที่ผมอยากจะเสนอความคิดก็คือว่า เอาอ่างเอาใต้ดินเนี่ยเอาใต้ดินเนี่ยเป็นตัวเก็บน้ำ ไม่ได้เอาตัวอ่าง เพราะนั้นถ้าอย่างอ่างตัวนี้นะถ้าเราสามารถเจาะเป็นสะดือ ทั้งที่นั้นหมายถึงว่าต้องศึกษาธรณีวิทยาเจาะสะดือจนถึงชั้นหินอุ้มน้ำ หินอุ้มน้ำมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าหินตับม้าหรืออะไรเนี่ยนะฮะ พอน้ำมันถึงน้ำปั๊บมันจะซึมมันมีช่องว่าง มันจะซึมลงไปเรื่อยซึมไปเรื่อย โดยเฉพาะหน้าฝน มันจะแก้ปัญหาเรื่องปัญหาน้ำท่วม คราวนี้พอแล้งปั๊บเนี่ยน้ำพวกนี้นะถ้าเราสูบน้ำที่มันอยู่ในหินเนี่ยมันก็จะไหลย้อนกลับคืน มันเหมือนกับธนาคาร นะฮะถ้าพูดมันก็เอาไปฝากไว้ในหน้าฝน แล้วก็เอามาใช้ในหน้าแล้ง ที่เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินที่จริงมันไม่ใช่ธนาคารหรอกเพราะว่า มันก็จะมีทางน้ำ อย่างน้ำเค็มนี่ก็จะเป็นทางน้ำอยู่ข้างล่าง นะฮะ ไอ้ใต้ชั้นหินอุ้มน้ำก็มีแล้วแต่แหล่ง เพราะฉะนั้น การมีข้อมูลธรณีวิทยาเนี่ยสำคัญที่สุด คราวนี้ไอ้บ่อที่เราขุดเนี่ย มันต้องเป็นบ่อที่สามารถมีน้ำหนักกด น้ำหนักน้ำเนี่ยสมมุติว่า40คูณ40ลึก7เมตรก็เกือบ10,000 ตัน น้ำท่วมอยู่ข้างบนอีกน้ำพวกนี้มันก็จะถูก กดเอาน้ำเนี่ยลงไป ในหินอุ้มน้ำเอาน้ำไปเก็บไว้ คือน้ำเค็มเนี่ยมันอยู่ล่าง มันเกิดจากโดมเกลือ น้ำผิวดินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องน้ำเสียของชุมชนซึ่งเราอาจจะต้องกันออก เราไปเลือกเอาตรงจุดที่ น้ำคุณภาพดีแล้วค่อยเติม อันนี้ก็เป็นเรื่องวิชาการอีก แต่เค็มนี่มันถือว่ามันเค็มเพราะเกลืออยู่ข้างล่าง นะ ที่เชียงเครือเนี่ยที่มันมีบ่อสองบ่อบ่อหนึ่งเนี่ยขุดทะลุหินอุ้มน้ำไปเจอชั้นเกลือ อันนี้เค็มเลยใช้ไม่ได้เลยห่างไปอีกทัก20 เมตร ขุดแล้ว ไม่ทะลุจนถึงไม่ทะลุเลยหินอุ้มน้ำ ก็ใช้ได้ แต่ทั้งนี้หมายถึงว่ามันต้องมีเก็บนะมันถึงจะขึ้น อาจจะเติมลงไป100 ส่วนเอามาใช้60 ส่วน แล้วปีหลังก็สะสมไปอีก แล้วน้ำพวกนี้เนี่ยมันก็จะซึมลงไปเบื้องล่างคือน้ำบาดาลมันอยู่ลึกอันนี้เขาเรียกว่าน้ำใต้ดิน อยู่ระดับไม่ถึง15 เมตร พอมันซึมลงไปแล้วมันก็ไปเติม น้ำส่วนหนึ่งก็ไปเติมในบ่อบาดาลบ่อบาดาลแทนที่จะสูบ40 เมตรเนี่ยมาเพราะมันลึกลงไปเรื่อยเพราะไม่ได้มีการเติม มันจะค่อยๆที่อาจจะสูบประมาณ20 เมตรเนี่ย น้ำตัวบาดาลก็ขึ้นแล้ว
ชื่อรัชชิตา สาริมานนท์นะคะเป็นนักอุทกธรณีวิทยานะคะ ปัจจุบันก็คือทำในส่วนของหน่วยงาน American Groundwater Solution ของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าหน่วยงานหลักเขาอยู่อเมริกา แต่ว่าในส่วนของพี่ก็คือเราจะมีหน่วยงาน ของ AGS ประเทศไทยนะคะพี่ก็รับเป็นหน้าที่ว่าเป็นนักอุทกธรณีวิทยาของหน่วยงานนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนที่ดูแลก็คือจะช่วยดูข้อมูลด้านธรณีวิทยาของพื้นที่ที่จะทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ โดยหลักการทางวิชาการเราก็จะอ้างอิงจากของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งปัจจุบันกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขาก็ได้ออกหลักเกณฑ์นะคะ เรื่องของการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยออกมาเป็นมาตรฐาน เพื่อให้หน่วยงานที่จะทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน หรือว่าการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยได้เอาไปใช้เป็นแนวทางนะคะแต่ทีเนี้ย
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเรื่องของการทำอาคารหรือว่าโครงการที่ทำเนี่ยมีโครงการอะไรบ้างและที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยทำมาบ้างแล้วมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อถ้าเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่อง
ธนาคาร
การเติมน้ำใต้ดินหรือธนาคารน้ำใต้ดินเนาะอาจจะเรียก รวมๆเพราะเป็นหลักการเดียวกันแต่อาจจะเรียกต่างกันเนาะ
ครับ ครับ อืม
ก็ถ้าหน่วยงานต้นแบบที่เป็นที่ทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินก็จะมีที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะส่วนของภาคเหนือก็จะมีที่อบต.วังหำแห ค่ะก็เป็นต้นแบบทางภาคกลางนะคะภาคเหนือตอนล่าง แล้วส่วนภาคกลางก็ที่องค์การบริหาร อยู่ที่เทศบาลตำบลหนองอุโมงค์ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ส่วนภาคอีสานหลักๆก็จะมีอยู่3ที่ก็จะมีที่
ครับ
ตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนม แล้วก็มีภาคอีสานตอนใต้ก็จะมีที่อบต.เก่าขามที่อำเภอน้ำยืนนะคะ
ยกตัวอย่างที่อำเภอบ้านพึ่งที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้
อุบล ค่ะ
พอเราทำโครงการธนาคารน้ำใต้ดินขึ้นมาแล้วมันแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง
อย่างที่บ้านพึ่ง เป็นที่แรกที่มีงานวิจัยลงเนาะแต่เป็นของ มูลนิธิพลังงานที่ยั่งยืนที่เขาลงไปทำพวกงานวิจัยนะคะก็เขาจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาได้แล้วก็ท่านสมเกียรติประจำวงท่านก็ได้ลงพื้นที่
อืม
ไปดูแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนที่พี่ได้เข้าไปทำวิชาการเต็มที่เลยเนี่ยก็จะเป็นของที่ เทศบาลตำบลเชียงเครือ
อืม
ที่อำเภอเมืองสกลนครนะคะ อันนั้นก็คือเอาหลักวิชาการทางอุทกธรณีวิทยาเนี่ยไปทำทุกขั้นตอนเลยตามที่พี่ได้บรรยายไปเมื่อช่วงเช้าอะค่ะ
อืม อืม
ว่าในการทำเนี่ยคือไม่ใช่ว่าทุกที่จะสามารถทำได้หรือว่าลงมือทำได้เลยมันจะต้องมีขั้นตอนเช่นขั้นแรกเราก็ต้องศึกษาสภาพพื้นที่ก่อน
อืม
สภาพภูมิประเทศนะคะว่า
อืม
ในพื้นที่ที่เราจะทำนะอย่างเช่นกรณีอันนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องดูว่าพื้นที่สูงพื้นที่ลุ่มน้ำคือเราต้องมองภาพกว้างเป็นลุ่มน้ำก่อน
อืม อืม
ว่าในโซนเนี้ยลุ่มน้ำหลักลุ่มน้ำย่อยพื้นที่สูงอยู่ตรงไหนพื้นที่ต่ำอยู่ตรงไหน
อืม
เราถึงจะวิเคราะห์ได้ว่าพื้นที่รับน้ำเราควรจะเป็นโซนไหนพื้นที่ เติมน้ำพื้นที่จ่ายน้ำอะค่ะ
พื้นที่ที่จะทำควรจะเป็นพื้นที่ต่ำที่จะรองรับน้ำ
พื้นที่ที่เหมาะสมก็คือเป็นพื้นที่รับน้ำคือควรจะเป็นพื้นที่สูง นะคะ
ยังไงครับทำไม
มันจะเติมเพราะว่าที่สูง พื้นที่สูงมันจะเป็นพื้นที่รับน้ำเนาะตามที่เขาจำแนกมันมี
อ๋อ ครับ
พื้นที่สูงเป็นพื้นที่รับน้ำพื้นที่ต่ำเป็นพื้นที่จ่ายน้ำใช่ไหมคะ
อืมอืม
อันนี้เวลาเราเลือกพื้นที่เราสมมุติเราตรงนี้เราจะทำให้มันเติมมาแถวๆนี้เพื่อให้ปริมาณน้ำมันมีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็ต้องดูว่าสภาพแวดล้อม
อืม
ในพื้นที่รอบๆตัวละเริงหวายเนี่ยค่ะมันจะ
อา
ความสูง
อืม
ทิศทางการไหลของน้ำด้วย ก็จะเก็บข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลบ่อน้ำบาดาลแผนที่ธรณีวิทยาแผนที่น้ำบาดาลใช่ไหมคะ
อืม แสดงว่าพื้นที่ที่เราจะทำ1จุดต้องมีการศึกษาพื้นที่ก่อนว่าทำได้ไหมไม่ใช่ว่าจะทำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
องค์ประกอบหลักๆคือ1ศึกษาพื้นที่ก่อนรับน้ำรองรับน้ำ พื้นที่ส่งน้ำ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ ระบบเครื่องที่เราสำรวจนี่มัน ผ่านเครื่องอะไรยังไงครับ
อืมโดยขั้นแรกเนาะที่อธิบายไปก็คือเราศึกษาข้อมูลทางธรณีกับอุทกธรณีก่อน
อืม
วิเคราะห์ทิศทางการไหลเสร็จปุ๊บในการที่จะรู้ว่าตรงไหน ความลึกตรงไหนมันถึงหินแข็งหรือว่าจะเจาะกี่เมตรให้มันทะลุหินอุ้มน้ำเราต้องสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ใช้เครื่องมือสำรวจธรณีฟิสิกส์นะคะ
อืม
ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าความลึกของชั้นดินชั้นหินหรือว่าชั้นน้ำชั้นหินอุ้มน้ำเนี่ยมันอยู่ที่กี่เมตรเราก็จะสำรวจก่อนพอสำรวจปุ๊บเราได้ผลละแปลออกมาเป็นชั้นข้อมูลเราก็จะ เจาะใช้เครื่องเจาะเทสชั้นดินชั้นหินนะคะเพื่อจะดูชั้นหินชั้นดินจริงนะคะที่เจาะว่ามันมีลักษณะยังไงแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาวิเคราะห์ว่าลักษณะดินหินแบบเนี้ยมันมีความสามารถในการซึมผ่านที่เหมาะสมไหม
อืม
นะคะแล้วก็
ถ้าทำได้ก็เริ่มทำ
ก็ ใช่ถ้าทำได้ก็ ออกแบบเลยว่าจะเป็นบ่อปิดหรือบ่อเปิดอาจจะเป็นสระถ้าพื้นที่ใหญ่ๆก็ถ้าชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือเนาะเราก็จะออกแบบเป็นสระใหญ่ได้แต่ถ้าเกิดพื้นที่เล็กๆก็อาจจะทำเป็นระบบ
อา
แบบพวกบ่อวงคอนกรีตอะไรประมาณนี้
ทั้งหมดที่เราพูดมาเราสามารถเรียกว่าเป็นโครงการอะไรครับ ธนาคารน้ำใต้ดินใช่ไหมครับ
เป็นการเติมน้ำใต้ดินหรืออาจจะวงเล็บว่าธนาคารน้ำใต้ดินก็ได้
การเติมน้ำใต้ดิน การเติมน้ำโครงการเติมน้ำใต้ดินหรือธนาคารน้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดินเพราะว่า
ถ้าลองอธิบายให้ประชาชนทั่วไปเลย
ค่ะ
เข้าใจง่ายๆเลยหลักการเป็นยังไงประโยชน์เพื่ออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ หลักการคร่าวๆง่ายๆก็คือเก็บน้ำนะคะเก็บไว้บนชั้นใต้ดินน้ำที่เอ่อล้นจากน้ำฝนที่ตกลงมาแทนที่จะปล่อยให้มันไหลทิ้งไปใช่ไหมคะเราก็ ทำระบบเก็บให้มันไหลซึมลงไปแต่อย่างที่บอกแล้วว่ามันจะซึมตรงไหนได้ดีก็ต้องอาศัยหลักการที่พี่บอกก่อนแต่ทีนี้ประโยชน์ที่จะได้ใช่ไหมคะพอทำเสร็จมันไม่ได้ว่าเห็นผลทันทีนะเราต้องมีการเขาเรียกว่าขั้นตอนติดตามตรวจวัด ความสำเร็จของงานอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีหลังจากที่เราทำเสร็จก็คือตัวที่จะตรวจวัดความสำเร็จของการทำใช่ไหมคะเราต้องมีบ่อสังเกตการณ์หรือบ่อน้ำบาดาลเก่าก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอา เครื่องวัดระดับน้ำอะค่ะวัดดูว่า ตรงเนี้ยที่ก่อนเราทำเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่กี่เมตร
อืม
หลังทำผ่านไปสัก1 หรือ 2ช่วงฤดูฝนเราก็ลองวัดดูอีกที ถ้าเกิดระดับน้ำมันสูงขึ้น
เพิ่มขึ้นอืม
ก็แสดงว่าผลการเติมน้ำที่เราทำไปเนี่ยมันไปช่วยเพิ่มเติมปริมาณน้ำ
อืม
พอน้ำที่มันลงไปมันไปอยู่ในชั้นหินอุ้มน้ำที่มันอิ่มตัวมากพอมันก็จะดันตัวขึ้นมาในบ่อบาดาลเราอะค่ะนี่ละพอเราวัดลงไปปุ๊บ มันก็ถ้ามันสูงขึ้นมาก็แสดงว่าผลตัวเนี้ย ก็จะเป็นผลสำเร็จของการเติมน้ำทีนี้เวลาชาวบ้านเอาไปใช้ใช่ไหมคะก็สูบจากบ่อบาดาลเลยแรกๆเนาะถ้า บ่อโยกบ่ออะไรของชาวบ้านเก่าอะค่ะ ก็สูบไปใช้ได้ กับส่วนหนึ่งก็น้ำปริมาณที่มันเติมในสระมันเป็นทางน้ำที่มันเชื่อมโยงกันใช่ไหมคะน้ำในสระที่เราขุดมันก็จะเพิ่มปริมาณขึ้น
ซึมหากัน
ใช่ชาวบ้านก็จะสูบเอาไปใช้ในการเกษตรได้
อื
ค่ะ อันนี้
แล้วถ้าสมมติว่าเรามีการตรวจเช็คจากทางธรณีวิทยาว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมันมีน้ำใต้ดินอยู่แล้วประมาณหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ไหม
โดยเบื้องต้นเรามีข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้วโดยดูจากแผนที่น้ำบาดาลเนาะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ควรจะทำไหมถ้ามีทำแบบนั้น
ข้อมูลมันจะไม่ละเอียดพอเพราะว่ามาตราส่วนที่ละเอียดที่สุดที่กรมน้ำบาดาลมีก็คือ1 ต่อ 50,000 แต่ถ้าเป็นระดับชุมชนตำบลอำเภอย่อยๆอย่างเงี้ยเรายังไม่มีความละเอียด ที่มากพอค่ะเราก็จะเอาข้อมูลพื้นฐานตรงนั้นมาเป็น ข้อมูลตั้งต้นแล้วเราก็สำรวจเพิ่มเติมในรายละเอียด เช่นว่าระดับน้ำ บ่อน้ำบาดาลเก่าเราก็ต้องสำรวจใหม่ทั้งหมดเลยในพื้นที่อะค่ะเพื่อให้ได้ข้อมูล
ค่าใช้จ่าย กรณีทำแบบนี้เหมาะสำหรับ หน่วยงานของราชการทำหรือเหมาะสำหรับประชาชนทั่วไปทำ
อืม คือ
พูดถึงค่าใช้จ่ายงบประมาณในการทำ
ค่ะ คือพี่ว่าพี่มองว่าอย่างตอนนี้คือนโยบายเนี้ยเป็นนโยบาย ในระดับชาติเนาะท่านพลเอกประวิตรท่านก็ได้ให้นโยบายมาแล้วว่าเรื่องเติมน้ำใต้ดินเนี่ยทุกชุมชนทุกอบต.ท้องถิ่นก็ควรจะต้องทำนะคะในส่วนของชาวบ้านในครัวเรือนเองที่มีงบประมาณของตัวเองเนี่ยสามารถทำได้เลยพวกระบบปิดที่ว่าขุดหลุมแล้วก็เอาพวก ชั้นพวกดินพวกหินใส่ลงไปแล้วก็ทำเป็นระบบปิดง่ายๆเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องของงบประมาณจริงๆที่ต้องใช้มันต้อง ทำการ เขียนโครงการแล้วก็แบ่งเป็นเฟสว่าเหมือนเวลาเราศึกษาโครงการเราก็ต้องมีขั้นศึกษาเบื้องต้นเนาะสำรวจออกแบบก่อนที่จะลงทำจริงก็จะแบ่งก็เป็นงบเป็น2ส่วน
เอาแบบกระชับข้อดีของโครงการนี้ มีประโยชน์ยังไงบ้าง
ประโยชน์ก็คือช่วยให้ชุมชนท้องถิ่นมี แหล่งน้ำสำรองไว้ใช้ใน ตอนฤดูแล้งแต่ถ้าเกิดเราไม่เติมลงเลยเนี่ยถ้าเกิดวันไหนปีไหนที่แล้งมากๆเนี่ยค่ะจะเกิดปัญหาทุกชุมชนเลยแต่ถ้าเกิด ผู้นำท้องถิ่นที่มองเห็นตรงนี้ว่ามันมีประโยชน์เขาก็จะเริ่มทำละเพราะมีฝนตกลงมาในหน้าฝนก็เก็บพอเก็บแล้วมันก็เติมอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะพอถึงหน้าแล้งมาอย่างบางชุมชนเช่นบ้านพึ่งหรือว่าเชียงเครือเนี่ยเขาไม่เคยประสบปัญหา น้ำแล้งมา 2-3 ปีแล้วหลังจากที่เขาทำนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ปีเพื่อให้เห็นผลที่ชัดเจนนะคะ ก็ประโยชน์ก็คือเกิดอยู่กับชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะกับชาวบ้านทั่วไป
ถ้ามีคนสนใจติดต่อตรงไหนอะไรยังไงพี่
ค่ะก็จะมีหน่วยงานที่เป็นสำนักงานประสานงานของ AGS ประเทศไทยนะคะอยู่ที่วัดคำพงเป้งตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะก็สามารถที่จะ
เครือข่ายเราเนี่ย
เป็นค่ะก็จะสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็จะขึ้นชื่อนะคะวัดคำโป้งเป้งซึ่งเป็นที่ที่ท่านหลวงพ่อสมานสิริปัญโญท่านก็อยู่ที่นั่น นะคะแล้วก็จะสามารถ search เว็บไซต์นะคะตามเพจก็จะเจอ American Groundwater Solution ก็จะเป็นองค์กรที่เราเชื่อมกับต่างประเทศด้วยแล้วก็จะมีผลงานมีสมาชิกทั้งทางอเมริกาแล้วก็ทางในทีมประเทศไทยนะคะ AGS Groundwater Solution
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงโศกพระ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้เริ่มเป็นโมเดลของโครงการธนาคารน้ำใต้ดินมาแล้ว สิเป็นจั่งใดไปฟังเสียงกันครับ
ครับผมชื่อสุพีทองมีค่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงโศกพระ ที่วันนี้ได้มาได้ เชิญท่านผู้เชี่ยวชาญเรื่อง อุทกธรณีวิทยาสำรวจแหล่งที่จะดำเนินการทำ ระบบน้ำใต้ดิน สืบเนื่องจากในเขตพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น มีความแห้งแล้งติดต่อกันมาหลายปี ถ้าจำไม่ผิดก็คงที่แล้งที่เราเห็นว่าเป็นแล้งจริงๆตั้งแต่ปี 47 ผมเองก็ในฐานะผู้บริหารท้องถิ่น ในพื้นที่ก็เป็นเขตพื้นที่การเกษตร ซึ่ง ต้องอาศัยน้ำเป็นหลักในการประกอบอาชีพ ก็ พยายามหาแนวทางที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่อง อ่างเก็บน้ำก็ดีเรื่อง น้ำใต้ดินก็ดี ซึ่งเราขุดเจาะบ่อบาดาลไปหลายแห่ง ก็ทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ น้ำใต้ดินนี่กำลังจะแห้งเหมือนกัน จะลำบากผิวดินก็ไม่มีน้ำใต้ดินก็ไม่มีน้ำ ก็เลยได้ข่าวว่าทาง คณะ ผู้ สำรวจทำแหล่งน้ำใต้ดินเนี่ย ผมก็เลยติดตาม ซึ่งในช่วงนี้ก็ได้นักสำรวจมาสำรวจทาง ธรณีวิทยาแล้วก็มี ชี้จุดที่จะทำบ่อที่จะชาร์จน้ำลงใต้ดินนี่ไป5แห่งนะครับในพื้นที่ผม ทีนี้จากการที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆครั้งนี่ก็ ทราบว่า บึงละเลิงหวายก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่น่าจะ หาเป็นจุด เอาน้ำลงใต้ดินได้ ซึ่งถ้าลงได้ในจุดนี้ถ้าทำโครงการนี้ ก็จะส่งผลทำให้เขตพื้นที่ในอำเภอพลมีน้ำมากขึ้น จะเก็บน้ำได้กว้างแล้วก็กินพื้นที่ไปหลายตำบล เรามานึกดูว่าในธรรมชาติของอำเภอพลนั้น เมื่อก่อนมันอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่ก็เป็นพื้นที่เดียวกัน ก็จะมีแหล่งน้ำสำคัญอยู่คือบึงละเลิงหวายในเขต เทศบาลเมืองพล แล้วก็ ทุ่งพึงพืชมันจะอยู่ติดเขตแดนระหว่างอำเภอแวงใหญ่และเมืองพล แล้วก็บึงละหานนา ซึ่งถ้าดูตามหลักวิชาการที่ท่านผู้รู้ให้ความรู้แนะ ทางไว้นี่ถ้าทำเชื่อมกันใน3จุดนี้ ปัญหาภัยแล้งในเขตอำเภอพลแวงน้อยแวงใหญ่ และหลายพื้นที่หลายตำบลในเขตใกล้เคียงเนี่ย จะทำให้มีน้ำใช้ จากบ่อบาดาลก็ดีน้ำผิวดินก็ดีมันจะไม่แห้งเราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำแล้งฝนแล้งอันนี้ จะบรรเทาและก็จะแก้ปัญหาได้ในระดับที่น่าพอใจ ก็เลยพยายามที่จะ หาจุดหาพื้นที่ หาสำรวจที่จะเอาน้ำลงใต้ดิน ซึ่งการที่จะเอาน้ำลงใต้ดินนั้นก็เป็นเรื่องยาก จะต้องสำรวจแหล่งน้ำที่ ตามหลัก ทางการช่างทางคอนทัวร์เนี่ยว่าตรงไหนที่มีจุดน้ำที่จะลงได้ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ สำรวจหา ถ้าเราทำสำเร็จ แล้วเนี่ย ก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชน ทุกตำบลในเขตพื้นที่อำเภอพลช่วยกัน นะครับว่า แหล่งน้ำเดิมแหล่งน้ำธรรมชาติที่เรามีอยู่ลำห้วยหนองคลองบึงตรงไหนที่จะเจาะเป็นสะดือที่จะ ให้น้ำชาร์จลงใต้ดินอันนี้จะ ทำให้แก้ปัญหาภัยแล้งซึ่ง ปัญหาหลักของเราเดี๋ยวนี้ก็คือภัยแล้งเป็นปัญหาหนักอกของพี่น้องซึ่งคนส่วนใหญ่ 90% ของพื้นที่นี่จะมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก แล้วก็การอุปโภคบริโภคเราก็เดี๋ยวนี้ยังลำบากอยู่ ต้อง สูบน้ำจากลำน้ำชีซึ่งลำน้ำชีนั้นก็แห้งเหมือนกัน น้ำผิวดินเนี่ยรู้สึกจะลำบากแล้ว เดี๋ยวนี้กำลัง มาขุดเจาะน้ำใต้ดินอีกทำบ่อบาดาล ก็ยิ่งทำให้น้ำข้างล่าง ใต้ดินเนี่ย มันยุบตัวลงไปเยอะเลยมันจะพร่องก็คาดว่าถ้าเราไม่ทำระบบนี้ไม่เกินอีก10 ปีเราจะไม่มีน้ำใต้ดินใช้กันอันนี้คือความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเร่งทำโครงการ เอาน้ำชาร์จลงใต้ดินเพื่อมาแก้ปัญหาภัยแล้งเหล่านี้ครับ สำหรับในพื้นที่ของผมเอง ขณะนี้สำรวจไปแล้วแล้วก็ทำโครงการไปแล้ว5 แห่ง ขนาด40 คูณ 40 หรือพื้นที่1 ไร่ที่จะขุด เจาะไปแล้ว แต่ละบ่อครับแต่ละบ่อมีอยู่5 บ่อ แต่ละบ่อนั้นเนื้อที่ประมาณ1 ไร่ ความลึกก็7 เมตรความลึก7 เมตร งบประมาณในการใช้ก็ ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเขามีนโยบายให้ใช้ งบประมาณของอบต.ก็คาดว่า ถ้า มีน้ำฝนปีนี้น้ำจะลงใต้ดิน แล้วเราจะแก้ปัญหาบ่อบาดาลที่เราขุดเจาะไปแล้วหลายแห่งเนี่ย ประมาณ30 กว่าแห่งในพื้นที่ตำบล จะมีน้ำเพิ่มซึ่งเดี๋ยวนี้ที่เจาะไปแล้วเนี่ยน้ำเริ่มแห้ง นะครับ แต่ทำโครงการนี้แล้วก็ต้องรอน้ำฝนที่จะมาชาร์จเหมือนเดิมที่ผมทำไปแล้วเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายให้ทำให้เอาเงินสะสมที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลมีอยู่เนี่ยมาจ่ายขาด นะครับก็ทำไปแล้วทีนี้ทางรัฐบาลเองก็มี หนังสือแจ้งเวียน กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นก็แจ้งเวียนให้ ทางอบททุกแห่งเนี่ยสามารถ ดำเนินการสำรวจจัดทำโครงการขอรับงบประมาณ มาขุด ระบบธนาคารน้ำใต้ดินได้ทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นความหวังหนึ่งที่จะทำให้ท้องถิ่น มีงบประมาณที่จะมาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่แก้ปัญหาภัยแล้งในเรื่องการทำระบบธนาคารน้ำใต้ดิน
ครับสำหรับอำเภอพลนะครับก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ มีอาชีพส่วนใหญ่ประชาชนก็มีอาชีพเกษตรกรรมนะครับ แต่ในพื้นที่จริงๆแล้วนั้นนะครับ ฝนที่ตก ก็ไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาลเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นทำให้การจัดการน้ำค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับอย่างปี2ปีที่ผ่านมานะครับปัญหาภัยแล้งนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนนะครับสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลได้แก้ไขก็คือการขุดลอกนะครับตามที่ มีการขุดลอกตามพื้นที่ต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็คือ การบริหารจัดการน้ำก็คือจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัด นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็เป็นองค์ความรู้หนึ่งที่เรายังมีใช้น้อยอยู่ก็คือ การใช้น้ำใต้ดินก็คือทำธนาคารน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้นะครับ ซึ่งธนาคารน้ำใต้ดินนั้นก็อยู่ภายใต้กรมของ กรมบาดาลเนาะที่เจาะบาดาลนะครับแต่ในส่วนใหญ่นะครับก็มีการเจาะลึกนะครับแต่ในการเจาะระดับ5เมตร4เมตรเนี่ยยังมีผู้ที่ใช้น้อยอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย พี่น้องชาวอำเภอพล หลายคน ก็ได้มีความสนใจแล้วก็อยากจะ นำองค์ความรู้ตรงนี้มาใช้นะครับเพื่อให้การจัดการน้ำนั้นเป็นไปด้วยความสมบูรณ์แบบนะครับน้ำผิวดินก็อาจจะดีการขุดลอกแต่ก็จะมีความ ระเหยหรือว่า สูญเสียไปนะครับในระหว่าง วันที่เรามีพระอาทิตย์เนาะ แต่น้ำใต้ดินนั้นนะครับถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ สามารถนำมาใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้อง มีจุดที่จะทำให้น้ำเหล่านี้เนี่ย ลงไปในพื้นดินของเรา ซึ่ง จะช่วยแก้ทั้งปัญหาน้ำท่วมนะครับเวลามีน้ำหลากเนี่ยอย่างพื้นที่บึงเริงหวายเนี่ยบางครั้งน้ำล้นตาน้ำเนี่ยถ้าเรามีแหล่งเก็บกักน้ำใต้ดินได้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ มีธนาคารน้ำของเรานะครับหรือเวลาน้ำแล้งนะครับเราก็จะได้ใช้น้ำตรงนี้แหละครับขึ้นมาเพื่อช่วยให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้ ใช้น้ำนะครับเพื่อการดำรงชีวิต
ครับสำหรับโครงการธนาคารน้ำใต้ดินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งครับสำหรับเวลาของรายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยแล้งมื้อนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมพร้อมกับทีมงานต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ